สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ พ้อกันแล้วครับพี่น้อง บ่ได้เจอกันหลายมื้อครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาเลาะท่งเลาะนาครับพี่น้อง เดือน 11 ออกพรรษาแล้วครับพี่น้อง ลมหนาวซีวีวีครับ เดือน 11 ลมต้องเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เดือน 11 ลมหัวลมตอง เดือน 12 หัวลมยาว ครับ คือสิเป็นซีนหนาวๆนะพี่น้องเนาะ ครับ ลมหนาว แต่ว่าก็ยังมีฝนอยู่ครับพี่น้อง ท้องฟ้ายังมีฝนตกรินอยู่ครับ ออกพรรษาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้เกือบ 10 มื้อแต่ออกนะครับ แต่วันที่ 2 มานะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้ากฐินครับพี่น้อง ช่วงหน้าบุญกฐินแล้วครับ กำลังเดินสายทำบุญกฐินกัน มีเวลาอยู่เดือนหนึ่งครับ ในการทอดกฐิน สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งข้าวครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งทุ่งนาอีกนะครับ หลังจากบ่ได้มาดนครับ สภาพอากาศวันนี้ครึ้มๆครับพี่น้อง ลมใบไม้ เบิ่งยอดพร้าวก็ปลิวนิดนึงครับนะครับ ลมเย็นนะครับ วันนี้อากาศเย็นเบิดมื้อเลยนะครับพี่น้อง เสียงแหบๆนะครับ เสียงผู้พากย์ก็แหบๆคือกันนะครับ นะครับ ตอนนี้เฮามาเลาะเบิ่ง ยังมีน้ำอยู่นะครับเด้อ ข้าวครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ยังมีน้ำ น้ำยังมีพออยู่ครับ พอเหลือเฟือครับพี่น้อง แต่ว่าฝนก็ยังตกรินๆตลอดอยู่นะครับ ครับพี่น้อง นี่นะครับ นาแปลงนี้เคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆนะครับ ต้องย่างดีๆ ย่างดีก็ตกคันไถนาครับพี่น้อง ที่แรกนะครับ ลงคลิปแรกว่ามันแล้งนะพี่น้องเนาะ มันแล้งครับ มันจะนึกว่าจะบ่ได้กินข้าวนะครับ ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎานะครับ มันแล้งแฮงนะครับ ฝนบ่มาจักเทื่อนะครับ เผอิญมีพายุเข้ามานะครับพี่น้องเนาะ พายุเข้ามาแล้วก็เฮ็ดให้ฝนตกเพิ่มขึ้นแล้วก็มีน้ำมา ตอนนี้ก็นะครับ มันจะเนี่ยมองเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ แปลงนี้ ปรากฏว่าก็ทำให้ข้าวงามสูงขึ้นสม่ำเสมอกันอยู่ครับพี่น้อง ครับ นะครับ ผ่านมา อันนี้ประมาณเมษานะครับ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา ประมาณ 6 เดือนแล้วครับพี่น้องนะครับ เท่าที่เห็นนี่ครับ อันนี้ข้าวเจ้านะครับเด้อพี่น้อง ข้าวเจ้าครับ นี่ครับ มาใกล้ๆครับ มาเบิ่งรวงข้าวครับพี่น้อง คลิปก่อนลงเนี่ยว่าตั้งท้องเนาะ คลิปก่อนนี่ลงว่าตั้งท้องนะครับ ข้าวตั้งท้องก็คือเหมือนคนตั้งท้องละ มันมีข้าวอยู่ในลำนี่มันเนี่ยครับ ครับ แต่ว่ามาอีกคลิปนี้นะครับพี่น้อง ปรากฏว่า ออกรวงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ออกรวงข้าวแล้วนะครับ ดูเมล็ดใกล้ๆครับพี่น้อง ถ้ามองดูนะครับ ใกล้ๆ สัมผัสผมมองดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะข้าวน้ำนมครับพี่น้อง ข้าวน้ำนมนะครับ ก็คือเม็ดยังไม่แก่นะครับ ก็จะยังไม่แข็ง ยังไม่เป็นเม็ดข้าวสารมานะครับ ก็จะเป็นน้ำๆอยู่นะครับ บีบดูนะครับ นะครับ บีบมาก็จะเป็นบางอันนะครับ บางอันก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ครับ ครับ แต่บางอันก็ยังเป็นเหมือนน้ำนมอยู่นะครับ บีบมันก็เป็นขาวๆนะครับ เคยเห็นบ่ครับน้ำนมพี่น้อง ข้าวน้ำนมนะครับ ยังบ่แก่แฮงบางอันนะครับ แต่บางอันก็เริ่มเป็นเม็ดแข็งๆเนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับ ครับ อันนี้ข้าวเจ้าด้วยครับเด้อพี่น้อง เฮ็ดนาข้าวเจ้าครับ เพราะว่าเฮาเหลือกินเฮาก็ได้ขายนะพี่น้องเนาะนะครับ ข้าวเจ้ามันก็สามารถขายได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะ ข้าวเจ้าก็จะเป็นราคานำครับพี่น้องนะครับ ครับ แต่ปีนี้บ่ฮู้ว่าราคาจะดีบ่นะครับ ครับ อันนี้ข้าวเจ้าทั้งแปลงครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะนะครับพี่ ครับ นี่ครับ แปลงนี้ครับพี่น้อง แปลงนี้ แปลงนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เริ่มออกรวงบางอันนะครับ ยังไม่แก่หมดนะครับ ยังไม่เหมือนเมื่อกี้ ครับ คิดว่าอีกสักเดือนหน้า อีกแค่เดือนนะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ นะครับ จากตอนนี้อาจจะเป็นทุ่งรวงทองนะครับ เพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวแปลงโน้นนะครับ แล้วก็แปลงนี้มาอีกก็คงจะต้องใกล้ได้เกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวแล้วครับเพื่อนๆ ครับ มาเกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ หาคนเกี่ยวข้าวไว้ก่อนแล้วนะครับ ข้าวยังบ่แก่คัก แต่ว่าหาคนเกี่ยวข้าวไว้ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแปลงนี้หน่อยนะครับ พาเพื่อนๆมาดูแปลงนี้ นี่ แปลงนี้ก็ โอ้ ข้าวเจ้าเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับเพื่อนๆ แต่น่าจะเป็นคนละสายพันธุ์เนาะตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เริ่มออกรวงขึ้นมาแล้วครับ นะครับ ใกล้ๆครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับ กำลัง คือข้าวนาหว่านนี่ครับพี่น้อง ผมก็สิเว้าไทยกับลาวผสมกันเนี่ยนะครับเนาะ นะครับ ก็ไทยแหน่ลาวแหน่นะครับ ข้าวนาหว่านนี่มันก็สิมี เฮาสังเกตเบิ่งนะครับ เฮาใส่รถไถนะครับ ใส่รถไถ แล้วก็หว่านข้าวเรียบร้อยบัดนี้ ตอนข้าวจะมีปนกันนะครับพี่น้องนะครับ อาจจะมีการข้าวปนกันหนึ่งในแปลงเดียวกันนะครับ อาจจะมีข้าวเหนียวและข้าวเจ้าได้นะครับ การปนกันจะหลายนะครับ มีโอกาสสูงกว่านาดำนะครับ นาหว่านเนี่ย เพราะว่าเฮาเอารถเกี่ยวนะครับ เฮาเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวนี่ คือรถเกี่ยวนี่ มันไปเกี่ยว เขาไปเกี่ยวมาหลายหลายเจ้านะครับ บางเจ้า เจ้าเดียวกันก็ตาม เทื่อก็เกี่ยว ไปเกี่ยวรถข้าวเจ้ามา แล้วก็มาเกี่ยวข้าวเหนียวจั่งซี้นะครับ นะครับ อาจจะมีข้าวเล็ดลอดปนกันมานะครับ นะครับ มันมาหล่นอยู่ ผสมกันอยู่ทุ่งนานะครับ มีโอกาสข้าวปนกันในแปลงเดียวกัน มีทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้านะครับพี่น้อง แต่ถ้าเป็นนาดำเขาจะคัด เขาจะตกกล้า มันจะคัดได้ดีนะครับ โอกาสที่ข้าวจะปนกันจะน้อยครับ ครับพี่น้องนะครับ ครับ สังเกตว่าหน้าหุงข้าวอาจจะมีข้าวเหนียวและข้าวเจ้าปนกันนะครับ เม็ดข้าวสารนะครับ เม็ดข้าวสารนะครับ เม็ดข้าวเหนียวกับเม็ดข้าวเจ้านะครับเพื่อนๆ ครับ แต่มันก็กินได้อยู่ครับ ไม่มีปัญหานะครับ มันบ่หลายครับ อันนี้ยังไม่ อันนี้มีร่องรอยน้ำไหลอยู่ครับพี่น้อง น้ำไหลท่อนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกรินมาแล้วครับ ครับ ฝนตกรินนะครับ คงจะยุติเพียงแค่นี้ครับ บ่ได้เอางอบมาครับพี่น้อง บ่ได้ใส่หมวกมา เพราะฝนตกแฮงเกินครับ เดี๋ยวอวยเมือดีกว่าครับ เสียงแหบๆ คือสิเป็นหวัดอยู่ พี่น้อง มันตากฝนนะครับ บ่ได้เอาหมวกมาครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนครับพี่น้อง เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่น้องเด้อครับพี่ ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ตอนนี้เบิ่งคลิปบรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องเนาะ เอามาฝากครับพี่น้อง ในคลิปหน้ามาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่มาติดตามชม ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ บ่ได้ยินเสียงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ยินแต่เสียง <laughs> เดี๋ยวจะมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใกล้กินข้าวใหม่แล้ว ครับ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย